คนไทยห้ามเข้าฮาร์วาร์ดภาค สอง หลังจากที่เคนทำข่าวครั้งที่แล้วที่มัน go viral เนอะมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยวันนี้เคนมาอัปเดตข่าวต่อ ซึ่งหลังจากครั้งที่แล้วที่โดนัลด์ทรัมป์พยายามบล็อกไม่ให้นักเรียนต่างชาติเรียนที่ฮาร์วาร์ดแต่ก็ถูก Federal Judge หรือผู้พิพากษา pause ไว้ก่อน พวกเขาเลยมากับ tactic ใหม่ plan ที่จะตัดงบวิจัยกว่า ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่ส่งให้กับฮาร์วาร์ดถ้าพวกเขาไม่ยอมทำตามที่เขาขอ
Harvard's got to behave themselves. Harvard is treating our country with great disrespect.
และยกเลิกสัญญารัฐกว่า สามสิบ ฉบับ โดยอีกหนึ่งเหตุผลที่ทรัมป์ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าเขาเคยอ้างว่า Harvard เคยมีพฤติกรรม เลือกปฏิบัติต่อต้านคนยิว หรือ anti-Semitism บวกกับที่ไม่ส่งข้อมูลนักเรียนต่างชาติให้กับรัฐบาล
Harvard has to show us their lists. They have foreign students. We want to know where those students come. Are they troublemakers? But I want to make sure that the foreign students are people that can love our country.
เป็นตัวอย่างของ สอง เหตุผลและเหตุผลอื่นๆ ซึ่งถ้าใครคิดว่า Harvard จะยอมง่ายๆ ก็ไม่ใช่แน่นอน เพราะตอนนี้ Harvard ใช้เวลาแค่ สอง วันคือเปลี่ยนเว็บไซต์เขาหมดเลย คือถ้าเข้าไปที่ harvard dot edu ก็จะเห็นข้อความใหม่เกี่ยวกับที่พวกเขาบอกว่าไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นแบบไหน พวกเขาก็จะไม่ยอม เท่านั้นยังไม่พอยังพูดถึงความสำคัญของงบสนับสนุนด้านการศึกษาและ research ที่พวกเขาทำเพื่อเปลี่ยนโลก คือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆเนาะยังใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยมั้งกว่าจะเปลี่ยนเว็บไซต์แต่ Harvard พอเจอแบบนี้เปลี่ยนได้เร็วมากเปลี่ยนแค่ภายใน สอง วันน่ะคือเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยก็ไม่ยอมจริงๆเท่านั้นยังไม่พอมันยังมีมากมายเลยว่ารัฐบาลกำลังต่อสู้กับมหาลัยที่เด็กจบไปเป็นนักกฎหมายที่ดีที่สุดในโลก อย่างมีมาเนี้ย TikTok ที่แบบคนดูไปแล้วก็ สิบ ล้าน ว่าพวกเขาเลือกคู่ต่อสู้ที่ผิดหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่จบ น่าจะสู้กันไปอีกยาว เดี๋ยวมีประชุมต่ออาทิตย์หน้า เพื่อหารือกันว่าจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวเคนมาอัปเดตแล้วกัน